จากเครื่องมีนอินดี้น้อยค่ะกดติดตามกดจับให้กดติด,ด,ดกุ้งกินด้วยนะคะกินกุ้งกินด้วยนะคะ Easy drawing จากเครื่องมีนอินดี้น้อยค่ะ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe ที่ปุ่มสีแดงด้านล่างหรือกดลูกศรด้านข้างของคลิปวิดีโอได้เลยนะคะกดกระดิ่งกุง้งกินด้วยะคะ่ะกุง้งกินด้วย